สวัสดีครับพบกับผมช่องน้องเก้า ดั้มซิ่งนะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 มกราคมนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านโพนเมืองครับ คลองอีสานเขียวบ้านโพนเมืองนะครับ ช่วงเช้าๆครับ ประมาณ 2 โมงเช้า ขอบคุณครับผม
ผู้ดีได้เนี่ย ถ้า
ครับครับโอเค ก็ เติมน้ำมันครับ เติมน้ำมัน 2 คันนะครับ B7 ครับ ใช้โซล่า B7 นะ ทั้ง โคเวโก้ SK 200 แล้วก็โคมุสุ PC 200 นะครับ เติมน้ำมันตอนเช้าทุกวันครับ ก็คันนี้ก็จะไปตักดินใส่ดำนะครับ ตักดินออกใส่ดำ พันกว่าเที่ยวครับ ก็เป็นงานทอยนะครับ จากข้างหลังมาใส่ข้างหน้า คันโคมุสุก็จะไปดึง slope นะครับ โคเบก็ตักดินเสร็จก็จะดึง slope อีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ ก็คลองเส้นนี้ก็ยาว 800 เมตรครับ ฝั่งละ 800 เมตร ไปแล้วครับ ออกทำงานแล้วครับผม วันนี้อากาศหนาวครับ อากาศเย็นมากเลยครับ ลมก็แรงครับ ฝุ่นก็เยอะ หกล้อเราวิ่งแค่ 3 คันนะครับ ก็ เมื่อวานวิ่ง 4 นะครับ วันนี้แค่ 3 คันก็พอ เอาทำงานแล้ว
วุ่นวายแล้วครับตอนนี้กำลังวุ่นวาย
พี่หลังบอกว่าเป่ากรองอากาศด้วยนะครับเพราะว่ามันเริ่มมันตันครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อมา 2 ลูกเลยครับ
ได้รถ เดี๋ยวจัดให้
2 ลูก
วอลโว่มันใส่กันได้หรือเปล่าไม่รู้
วอลโว่ โอ้โหแต่มันสุกเขาได้คือได้
ยาวเท่ากันครับผม เราก็ไม่มั่นใจ
คันนี้ถ้าได้เปลี่ยนซีลกระบอกหน่อยนี่ก็จะเกลี้ยงเลยนะ ซีลกระบอกนะเนาะ
พอช่างเอกไม่มาสักทีนัดแล้วนัดอีก
เดี๋ยว
แก้วไปก่อน
ไปแล้วครับโฟเวโค เดี๋ยวพี่หลังนะ XM ไปแล้วครับ เดี๋ยวคงก็สู่เรา อ้วนเคสครับ โอ้ ควันขาวออกเยอะมากครับอ้วนต้องไปเช็คปั๊มแล้วครับ มาแล้วครับ เด็กเอ็มก็ไปขุดดินนะคนละฝั่ง รถไถก็มีครับรถไถตักก็ไปแล้วครับ 6 ล้อที่ผมขับอยู่นะ โอ้ช่วงล่างดีครับ ตัวเดินแรง ฝั่งนั้นก็จะสูบน้ำนะครับ ก็ชาวบ้านมาสูบน้ำ ตอนนี้ก็ จะลงกันนาไปเลยนะครับ ลงกันนาเดินลัดไป ฝั่งตรง XM เลยนะครับ ก็ขุดใกล้ๆกันครับ มาดูใกล้ๆครับ เสียงเครื่องนุ่ม ก็คันนี้ก็รุ่น7นะครับคันนั้นก็รุ่น8นะครับโฟเวรุ่น8คันนี้ก็รุ่น7เดี๋ยวจะดู serial ครับว่า serial เท่าไหร่รุ่น7ยังไม่ได้ดูครับแต่ว่าคัน XM นั่นก็ serial 13,000ครับ
แสดงว่าเขาน้ำมันเขาเติมหลายปานใดเนี่ย
ฮะ
แสดงว่า มันมาให้หลายปานใด
แมนมือละ 4,000 มั้งหอดบ่
เมื่อสี่ขีด
โอ้
ว่า หา
บ่มันหอดคำบ่
แต่คนนี้ได้หาขีดเอง
เออ
แม่
เดี๋ยวไปก่อน ไม่พอจะเติมใหม่ครับน้ำมันก็ จำกัดเพราะว่าแมคโครทำงานรายวันนะครับ ก็ จ้างเป็นเดือนอยู่แล้วครับผมก็ถ้ารายวันก็วันละ 4,000 นะครับ เดือนละ 120,000 คันนี้จะ 110,000 หรือเปล่าน่าจะ 110,000 คัน XM น่าจะ 120,000 ก็แล้วแต่เขาตกลงครับก็พี่ชายกับ ท่านนายกครับ เขาคุยกันนะ ก็จะตกวันละ120,000มันเท่ากันเหรอครับก็เดือนละ120,000เท่ากันเลยเขาก็จะให้วันละ4,000ตายตัวนะ น้ำมันเติมให้ครับ ไปแล้วครับ ตัวเดินดีก็จะ เดินเนี่ยเกือบเลยครับ XM ก็ไปแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ XM อ๋อใช้กระต่ายเลยนะครับ XM ก็ กระต่ายเหมือนกันครับ เพราะว่าดูจากการเดินแล้วมันเดินไวมาก ไม่ใช่เครื่องคัมมินนะ ความคม รุ่น7ตัวแรกนะ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับช่องน้องเก้า ดั้มซิ่งนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม